มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับบาซัง บาซังครับ
ไป ดิ ดิ
เดี๋ยวก่อนอ้าวฟรีฟรีเตรียมตัวครับ ฟรีไปเลยครับ ไปแล้วครับผมอีกหนึ่ง ว้าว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  ว้าว สุดๆครับสุดๆเฮ้ย เย้ ว้าว ว้าวสุดยอดมากครับ very good ทุกคน ทุกคนเลย โฮ โฮ นักเก่งครับนักเก่ง แหมรับลิ้นเลยโอ้ สุดยอดมากครับทุกคนสุดยอดมาก ไอดอลเลย หล่อที่สุดเลย ว้าว
ออกมาข้างนอกอ่ะตรงเนี้ย
ครับ มันเป็น เอ่อ การ ความมันที่
เข้าลายแบบไป เฮ้ย
ที่ทุกคน
แม่งไปเข้าลายก้อนใหญ่ไม่เหรอ สามก้อนเลย
ทุกคน คิดว่าดีแล้วนะครับเมื่อกี้เช็คไลน์กันจากข้างล่างแล้วว่าเราจะ มั่นใจนะครับ ผมเห็นภาพจ่าเสกและทุกคนนะครับน่าจะเห็นเหมือนผม หน้าตาคือแม่งแต่ละคนโว้ นะฮะบางซานี่แม่งมั่นใจโชว์ตีนขาวมาโว้เหมือนกัน ไม่เห็นแม้กระทั่งหมวกก็ไม่เห็นเมื่อกี้ตอนที่มันบุ๊บไปหมวกอะไรไม่เห็นเลย นักกงนักเก่งเละเทะไปหมดนะ
น้ำอ่ะ
โอ้ไม่เหลือหรอก แหมว่ายังหล่อเลยแต่ละคนนะ สู้ๆกันไป เออ โอ้โห นี่ครับหน่วยกล้าตายของเรา คนแรกของเรา
เดินลอยกลับเลย
อ่ะ
ลอยถ่ายไปเรื่อย
ลอยคอกลับแล้วนะ อ่ะทุกคนตื่นเต้นตื่นตัวหน่อยโอ้ตรงนี้ก็ยังเร็วอยู่ยังแรงอยู่นะ
น้ำเลยเมื่อกี้ สาม
นี่ครับ คือคนที่ขี้ขลาดตาขาวกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกันแต่ไม่เคยคิดที่จะขึ้นไปผจญภัยอะไร
มีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งเตะ
เฮ้ย
ตรงกลาง ไม่ของกูมันเลยมันจังหวะที่แบบ
รีบมาพี่
หายใจเข้าอ่ะไม่ทันอ่ะแม่งจะออกอีกแล้วอ่ะ
กลับก่อน
นี่ผมลงไปจมแบบปุ๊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 บ
มันเย็นน่ะ
ดึงตัวไม่ขึ้น
จะไปไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วครับพลังเกิดอะดรีนาลีนหลั่ง
เฮ้ย ต่อแย่เลย
โคตรเหนื่อยเลย
เด็ดแม่แดกน้ำไปสามรอบ
อย่ามาอุปโลกนะครับ
น้ำที่เข้าสมองกินน้ำเลย
เดี๋ยวว่าจะจับจะจับกิ่งไม้ไม่จับไหวแล้วกิ่งหินก้อนมันเริ่มเลยเหี้ย
ไหนแล้วเก่งจับไว้เหรอจับอยู่เหรอ
ให้เก่งเบรกแป๊บนึงเพราะว่า